สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับ ผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์วันนี้ผมนำรถ Mercedes-Benz E220d AMG รหัสตัวถัง W213 ปี 2016.2017 เลขไมล์แค่ 90,000 โล กับราคาเพียง 1,999,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับ Mercedes-Benz E220d AMG ตัวนี้นะฮะ ออปชันที่เขาให้มาต้องบอกว่าเต็มเลยทีเดียวนะฮะ มาดูกันก่อนนะครับ กระจังหน้าของเขาจะเป็นลายโครเมียมนะฮะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED Intelligent มาให้เป็นที่เรียบร้อย และรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะฮะ เป็นตัว multi-beam นะฮะ เวลาเลี้ยวไฟหน้าจะหมุนตามวงพวงมาลัยนะฮะ มันจะมีหักเลี้ยวตามมุมโค้งของพวงมาลัยนั่นเองนะฮะ มาดูด้านข้างก่อนนะฮะ กับล้อ AMG ขนาดล้อขอบ 19 นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวขึ้นมาที่กระจกมองข้างแล้วก็มีกล้อง 360 องศามาให้เป็นที่เรียบร้อย ด้านบนจะเป็นหลังคาแก้วมีหลังคามูนรูฟมาให้พร้อมเรียบร้อย สามารถเปิดเป็นออกมาทั้งบานได้เลยนะฮะ ส่วนระบบกุญแจรุ่นนี้เป็นระบบ Keyless Go นะฮะ มีมาให้พร้อมเรียบร้อยนะฮะ แค่นิ้วสัมผัสเปิดปิดล็อกเองได้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนชุดแต่งสเกิร์ตด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นชุด AMG ทั้งคัน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในกันไปครับ เอาละผมมานั่งอยู่ด้านในของตัว Mercedes-Benz E220d ตัวออปชันของเขาด้านในเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เรามาดูที่เลขไมล์ก่อน ตอนนี้อยู่ที่ 91,793 กิโลนะฮะ ระบบหน้าปัดเรือนไมล์เป็นรุ่นใหม่ เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะฮะ และก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย AMG นะฮะ มี multifunction ตรงพวงมาลัยมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะมีปุ่มเมาส์เล็กๆนะฮะ อยู่ตรงแป้นมัลติมีเดียนี่สามารถเป็นปุ่มสัมผัสนะ สามารถเลื่อนไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งขวานี่ควบคุมเกี่ยวกับระบบฟังก์ชันต่างๆ หน้าจอนะฮะดูเกี่ยวกับ trip navigator ต่างๆนะฮะ ได้หมดเลย แล้วก็ระบบการเชื่อมต่อของเขามีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบมัลติมีเดียนะฮะ หรือว่าเป็นระบบมีเดียนั่นเองนะฮะเป็นระบบบลูทูธนะฮะ หรือว่าเป็นระบบเกี่ยวกับเชื่อมต่อ USB ต่างๆนะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนต่างๆ สามารถเชื่อมต่อได้ โอ้โห ลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเกี่ยวกับมัลติมีเดียของเขานะฮะ มาดูกันก่อนนะฮะ ด้านหลังพวงมาลัยนะฮะพวกก็จะมีระบบเกียร์ Paddle Shift มาให้นะฮะ ตัวนี้มีระบบล็อกความเร็วมาให้พร้อมเรียบร้อย วิ่งทางไกลยาวๆ อยาก เบื่อ เมื่อยในการกดคันเร่ง เราก็สามารถตั้งความเร็วแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปได้นะฮะก็จะมีระบบตัดอัตโนมัติของมันระบบตั้งอัตโนมัติของมันก็มีมาให้พร้อมนะฮะมาดูด้านขวาก่อนนะฮะนี่ก็เป็นลำโพง Blue Master Option เขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาะมีเบาะ memory มาให้ 3 จุดนะฮะแล้วก็สามารถปรับได้หลายทิศทางเลยทีเดียวนะฮะก็จะมีสวิตช์ปรับเบาะคนนั่งด้านซ้ายมาให้ก็จะอยู่ตรงแผงประตูคนขับด้านนี้นั่นเองนะฮะขยับมาดูด้านซ้ายกันก่อนดีกว่าตรงคอนโซลกลางนะฮะจอ command ของเขาอย่างที่ผมบอกว่าจอของเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อกันนะปัดเรือนไมล์ของเขาจะเชื่อมต่อกันเป็นยาวเป็นจอ panoramic เลยก็ว่าได้นะฮะจอใหญ่มากนะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นช่องแอร์แล้วก็มีเป็นระบบแอร์อยู่ด้านล่างตัวนี้เป็นระบบ auto นะฮะแต่ว่ามาตรวัดต่างๆจะอยู่ที่จอ command ด้านบนก็จะมีบอกมาให้อย่างชัดเจนเลยนะฮะตั้ง auto อย่างเช่นเคย Mercedes-Benz เขาก็จะมีตัวปรับอุณหภูมิมาให้2ฝั่งซ้ายขวาเลยและก็ option ต่างๆเกี่ยวกับระบบแอร์ตรงนี้โอ้โหเต็มรูปแบบเลยนะฮะ ถัดมาดูด้านล่างนะฮะตรงจอยแล้วก็จะมี touchpad ตรงนี้ให้สามารถเป็นระบบสัมผัสได้นะฮะแล้วก็มาดูปุ่มสวิตช์ด้านซ้ายก่อนดีกว่านะฮะจะมีสวิตช์โหมดการขับขี่มาให้ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด4ระบบนะฮะมี Eco นะฮะมี Comfort นะครับ Sport นะครับแล้วก็ Sport Plus นะฮะและก็อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัว Individual นะฮะส่วนนะฮะตรงนี้ก็จะมี Park Sensor ของ Mercedes-Benz เขามีให้อยู่แล้วความปลอดภัยของเขาค่อนข้างสูงนะฮะตรงนี้มีกล้องมาให้ 360 องศานะฮะมีมาให้พร้อมเรียบร้อยรุ่นนี้เป็นรุ่น AMG นะฮะพิเศษเพิ่มเติมก็สามารถถอยจอดได้รุ่นนี้นะฮะแต่ว่าฟังก์ชันต่างๆนะฮะก็คุณก็ไปศึกษาอีกทีนึงแล้วกันระบบถอยจอดเป็นยังไงนะฮะก็จะมีมาให้ตรงนี้แล้วก็เป็นระบบ safety นะฮะเป็น auto stop นะฮะตรงนี้ก็จะมีมาให้รถจอดติดไฟแดงหรือว่าจอดสนิทโดยไม่ต้องวิ่งเคลื่อนไหวรถเครื่องยนต์จะดับเองอัตโนมัติเพื่อประหยัดพลังงานนั่นเองนะฮะด้านขวานะฮะเป็น volume นะฮะเกี่ยวกับเรดิโอหรือวิทยุนั่นเองนะฮะแล้วก็สวิตช์เปิดปิดแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสวิตช์ม่านหลังไฟฟ้านั่นเองนะฮะมาดูด้านบนกันนิดนึงนะฮะหลังคาของเขาเป็นหลังคาอย่างที่บอกเป็นหลังคา moonroof เป็นหลังคาแก้วเต็มใบเวลาเปิดออกมามองเขาเจ้าจะได้ดีกว่านะฮะเป็นระบบ panoramic นั่นเองนะฮะ มาดูภาพรวมภายในนะฮะเป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลหรืออีกสีหนึ่งที่เขาเรียกกันเป็นสีเบจนะฮะคอนโซลดำตัดด้วยลาย Kevlar ตรงกลางส่วนสภาพภายในนะฮะเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดแต่คันนี้ผมบอกก่อนนะฮะผมบอกไว้ก่อนว่ารถผมเพิ่งมานะฮะผมเอาขึ้นมารีวิวนะฮะรายละเอียดต่างๆหรือ detail ต่างๆของตัวรถอาจจะดูไม่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นสีตัวรถสีภายนอกนะฮะเก็บสีอะไรผมต้องเก็บเดี๋ยวผมเก็บให้แต่วันนี้ผมเอามารีวิวให้ท่านดูก่อนเผื่อท่านใดที่สนใจอยากดูรถแบบ real ๆแบบสดๆเข้ามาดูก่อนแล้วตรงไหนอยากให้เก็บอยากให้อะไรเดี๋ยวเราจัดการให้นั่นเองนะฮะ มาดูเบาะหลังนะฮะเบาะหลังก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยช่องแอร์ต่างๆสวิตช์ต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะเอาละ พูดเยอะแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูภาพรวมด้านหน้ากันไปกันครับ เอาละครับในส่วนตรงนี้นะฮะด้านท้ายของ Mercedes-Benz E220d AMG นะฮะเปิดท้ายออกมาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าและก็มีเปิดไฟฟ้าปิดไฟฟ้านะฮะมีสวิตช์ตรงนี้มาให้เป็นที่เรียบร้อยถ้าในตัว AMG ครบครันอยู่แล้วฮะเรื่องออปชันของเขามาเต็มเลยนะครับมาดูด้านห้องเก็บของสัมภาระกันก่อนนะฮะ เก็บของสัมภาระก็ถือว่าได้กว้างขวางถ้าขนาดถุงก๊อฟยัดได้ถึง3ถุงเลยทีเดียวนะฮะพวกลังพวกกล่องใหญ่ๆก็สามารถจุได้ใครมีชอบเดินทางหรือชอบไปคนเดียวหรือว่าครอบครัวไม่เยอะนะฮะอยากเก็บของพวกกล่องผ้ากล่องอะไรมาฮะพับเบาะหลังแถวหลัง จัดยัดเข้าไปได้สบายๆนะฮะ อุปกรณ์อะไรนะครับบล็อกขันล้ออุปกรณ์ safety ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ครบครันสมบูรณ์เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้เป็นยาง run flat นะฮะไม่มีล้ออะไหล่มาให้นะครับ โอเคนะครับส่วนอุปกรณ์ด้านนอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลโก้ตัวอักษรต่างๆทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครบครันเลยนะฮะชุดแต่งของ AMG ปลายท่อ AMG ทุกอย่าง AMG หมดเลย เป็นไงฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับไป เอาละครับในส่วนตรงด้านหน้านี้นะฮะเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีตรวจสอบกันดูก่อนในห้องเครื่องยนต์นะฮะ อย่างที่บอกว่ารถเรายังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะอาจจะดูมอมไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะฮะรถเรามาปุ๊บเรามาจับมารีวิวให้ดูเลยแต่เรารับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถเราเอามารีวิววันนี้ถ้าไปตรวจสอบเจอมีชนหนักพลิกคว่ำเราจ่ายเงินคืนให้เต็มจำนวนเลยพร้อมจ่ายค่าเสียเวลาให้ท่านด้วยนะและเรามีวารันตีให้ท่านอีก2 ปีเต็มเลยทีเดียวนะในตัวรถคันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะและเป็นรถรุ่นที่หายากมากๆรุ่นนี้นะฮะใครมีใครเห็นมีแต่คนอยากได้นะฮะถ้าเป็นตัว Mercedes-Benz E220d AMG นะฮะต้องบอกว่าเป็นตัว AMG เท่านั้นนะฮะคนที่เขาหากันอยู่ตอนนี้และราคาไม่แพงด้วยที่อื่นเขาขายกัน2ล้านกว่าผมเอามาขายแค่ 1,999,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะไม่แค่ 90,000 โลที่อื่นเขาแสนกว่าโลนะฮะผมขายแค่นี้ผมเอาแค่นี้นะฮะใครที่สนใจนะฮะโทรมาสอบถามโดยด่วนได้ที่เบอร์ 0828560000 อยากดูรายละเอียดอยากพูดคุยกับทีมงานเราอยากดูดอกเบี้ยอยากดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ add ไลน์มาฮะ at นำหน้า ADD 9999 4 ตัวนั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับ ใครที่ชอบฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ตรงไหนมีให้กดกดแม่งให้หมดเลยครับ กดไปเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ดันให้ถึง 100,000 sub กันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานจะได้หารถอะไรสวยๆใหม่ๆมารีวิวให้ท่านดูก่อนใครนะครับ วันนี้นะครับรายการรถแซ่บเว่อร์นะครับพร้อมอ้วนชัวร์ลาไปก่อนไว้เจอกัน EP หน้าไปหารถอะไรมารีวิวให้ท่านดูสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.